เจนนี่
มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีตะโกนด่านักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือว่ารัชนกสุวรรณเกตุครับหน้าบ้านกลางดึกเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเจอมรสุมดราม่าทั้งประเด็นเด็กๆในค่ายเนี่ยทยอยลาออกการออกจากค่าย รวมถึงมีการประกาศปิดค่าย หรือเรื่องที่ชาวเน็ตตั้งคำถามเรื่องภาษีด้วย ล่าสุดดูเหมือนเรื่องราวจะรุนแรงขึ้นนะครับ เมื่อแม่เกตุคุณแม่ของสาวเจนนี่ได้ออกมาโพสต์คลิปเป็นกลุ่มคนปริศนา ขับรถมาตะโกนด่าถึงหน้าบ้านกลางดึกครับ
โดยแม่เกดนะคะก็ระบุข้อความว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีมีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีได้ด่าหน้าบ้าน แต่โชคดีที่ในหมู่บ้านนั้นมีกล้องวงจรปิดนะคะ ได้เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงชัดมาก ให้ติดต่อกลับมาภายในพรุ่งนี้ มิฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน ทางตำรวจหนุ่มยิว ฉัตรมงคล ซึ่งเป็นแฟนของเจนนี่นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ามาบุกรุกบ้านผู้อื่นในยามวิกาลแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะตัวเอง หาตัวไม่ยากกล้องกล้องเนี่ยจับไว้ได้ทุกมุมค่ะ ส่วนคอมเมนต์ก็มีเหล่าแฟนคลับของเจนนี่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันยกใหญ่ งานนี้ต้องให้คุณตำรวจยิวเข้ามาช่วยตรวจตราซะแล้วละมั้ง
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ